สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับ สาขา1นะครับมินบุรีเสรีไทย 68 ครับ วันนี้จัดตัว Vios ครับดูเลยนะครับ ซื้อเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับ ตัว Mid มีนะครับ ตัว E ก็มีให้แบบนี้ครับ ราคา 300,000 ต้นๆผ่อน 6,000 กว่าบาท ใครเงินเดือน 12,000 13,000นะครับ ดูคลิปนี้ให้จบบอกเลยว่าทุกคันนะครับ ฟรีดาวน์ได้และดูนะสภาพรถเนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับ สภาพเกรด A พรีเมียมแบบนี้ใครหารถอยู่นะครับ ไม่ควรพลาดคลิปนี้เลยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ บอกเลยว่ามีโปรฉลองสาขาใหม่สาขาที่ 3 ด้วยนะครับ ตอนนี้รถกำลังจะย้ายไปอยู่นะครับที่สาขา 3 สุวินทวงศ์46 แล้วนะครับ ก็เรียกว่าเปิดแล้วเรียบร้อยนะครับ มีโปรแคมเปญให้ทุกคันนะ คันนี้ก็มีโปร มีโปร มีโปรทุกคันเลยนะครับ อยากรู้รายละเอียดโปรอะไรโทรหาเป้นะครับ โทรมาหากันนะครับ เบอร์ 094 ครับ 789 4848 ครับ รถทุกคันนะครับผ่อน 6,000 กว่าบาทนะครับผ่อนเริ่มต้น 6,000 กว่า มีสีบรอนซ์ก็มีสีขาวก็มีนะครับ และยิ่งเป็นตัวนี้ตัว Mid ที่เป็นสีบรอนซ์เนี่ยขายดีสุดเลยนะครับ ขายดีนิยมสุด และราคาไม่ข้าม 400,000นะครับ เป็นรถที่ใช้ดีนะครับ ช่วงล่างดีไม่จุกจิกนะครับ ได้กรุงได้กล้องมาครบนะครับ ออปชั่นให้มาครบๆเลยนะครับ และไฟหน้านะ ได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ด้วยอ่ะโคตรคุ้มนะครับ แบรนด์โตโยต้านะ ผมบอกเลยรถเก๋งถ้าจะใช้นะครับวีออสตอบโจทย์นะครับ ไม่ว่าจะตั้งคน 2 คน2ถึง5นะครับ2ถึง5 4กำลังดีนะครับ ตอบโจทย์นะครับ เอาไว้ส่งลูกส่งหลานไปเรียนได้นะครับ ผมบอกเลยนะ ขับคล่องตัวไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไปเก๋งขนาดกลางกำลังดีแซงซ้ายแซงขวาง่ายนะครับ บอกเลยว่าตอบโจทย์นะข้อดีของ Vios เนี่ยบอกเลยว่ามีเยอะนะครับ แต่นี่คือเอามาให้เรียกว่าเป็นน้ำแดวน้ำย่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ และบอกเลยว่าเอาง่ายๆศูนย์นะมันทั่วประเทศอยู่แล้วนะครับ ค่า service ก็ถูกกว่าค่ายอื่นๆนะครับ ถ้าเทียบพวกอีซูซุนิสสันนะครับ มันต่างกันนะครับ มันต่างกันนะครับ ค่า service ถูกกว่าอะไร ไปร้านไหนก็มีแถวบ้านนี้หมดเลยนะครับ ออกไปหน้าซอยปากซอยอ่ะจะร้านจะอู่มีแล้วก็มีอะไรครบนะครับ ซ่อมก็ง่าย ปัญหาก็ไม่จุกจิก รถวิ่งไปล้านกิโลนะครับเขาเลยเป็นรถที่นิยมใช้ขายดีอันดับหนึ่งนะครับ ก็วันนี้จัดมาให้แล้ว 3 คันนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูกัน เริ่มจากตัว E ก่อนนะครับ ตัว E สีบรอนซ์นะครับ รถเพิ่งเข้ามาดูสภาพครับ เนียบแค่ไหนครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ หน้าสวยๆ สภาพดีๆ ผ่อน 6,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับ ฟรีดาวน์ด้วยนะครับ ดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.39 นะครับ 2.39 2.59 อย่างคันนี้นะครับ เป็นตัวรุ่น Entry ตัวเริ่มต้นนะครับ ราคานะครับ 349,000ออกใหม่ประมาณ 700,000นะครับ ราคาถูกลง 50% 50% นะครับ คันนี้นะ 349,000ผ่อน 6,500ให้แบบฟรีดาวน์นะ แล้วดูสภาพรถที่ได้ครับ รถเอาไปไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ เดี๋ยวล้างสปาขัดสีเปลี่ยนแม็กให้เอ้ยเปลี่ยนยางให้นะครับ แล้วก็ในเรื่องของพวกของเหลวจัดการให้ดูให้หมดเลยนะครับ และยังไม่พอแถม warranty ศูนย์ให้อีกนะครับ1ปี 20,000 โล แล้วดูสภาพที่ได้ครับ คุ้มพอไหม เบาะผ้าลายกราฟิกสวยๆเกียร์ออโต้ FM AM มีให้ครบนะครับ เครื่องนิ่งๆ รอบเครื่องไม่มีสวิงนะครับ รถเกรด A นะครับ เราบอกเลยว่ารถเนี่ยไมล์120,000เองนะครับ เนี่ยสตาร์ทปกติชึ่งเดียวติดเลยเห็นไหมครับ กระจกไฟฟ้าด้วย traction control ก็มีให้ที่วางแก้วกาแฟสบายๆ มีครบเนี่ยรถเดิมๆ สภาพสวยเลยนะครับ นี่ปกตินะ งามนะครับ สภาพนางฟ้าเลยอ่ะใครชอบแบบนี้จัดได้เลย 349,000นะครับ 349,000เท่านั้นครับ ข้อดีเลยครับ กว้างนะครับ ภายในกว้างนะครับ นี่นั่งได้สบายๆนะครับพ่อแม่ญาติพี่น้องเรานั่งได้หมดเลยสบายๆนะครับ รถเดิมดูสภาพนะด้านหลังเนี่ย เรียกว่าไม่มีรอยเลยนะ เซ็นเซอร์ถอยติดให้2จุดด้วยนะครับ คุ้มไหมน็อตไม่ขยับสักตัวเซ็นเซอร์ถอยติดให้อีกโคตรคุ้มนะครับอ่ะใครชอบแบบนี้จัดได้เลยนะครับ รถเครื่อง1,500นะครับ ถ้าเพิ่มอีกหน่อยหนึ่งเพิ่มอีก2-3 หมื่นนะครับ ได้เป็นตัว Mid นี่เลยนะครับ มีกล้องหลังให้นะครับ มีกล้องหลังให้ ฟิล์มติดมาครบนะครับ ล้อหลังได้เป็นดิสเบรกล้อหน้าได้ดิสเบรกทั้งคู่ ABS 4 ล้อนะครับ ก็เรียกว่าระบบเบรกอย่างดี ช่วงล่างอย่างดีนะครับ สีขาวไฟหน้าโปรเจคเตอร์ครับ มีไฟ daytime ให้ครบครบไฟหรี่พร้อมนะครับนี่สีขาวตัดกระจังหน้าสีดำเงานะครับ อันนี้คือตัวรถที่เป็นตัว Mid นะครับ ตัวนี้คือตัว Entry นะครับ Entry ตัว Mid แล้วก็ตัว High ตัว High ราคาเรียกว่าหายากและสภาพรถเนาะออปชันเหมือนกันเด้เลยนะครับ ต่างกันนิดเดียวนะ ผมว่าเอาตัว Mid ไปคุ้มกว่านะครับ นี่อย่างคันนี้นะครับ 379,000นะครับ ปี 19 ไมล์แค่150,000อ่ะสภาพนี้สวยแบบนี้น่าสนใจนะครับ ผ่อนประมาณ 6,000 กว่าบาทนะครับ ไม่ข้าม 7,000 เบาๆครับ สบายๆ หรือซื้อสดก็ได้นะครับ เอาไว้ให้พ่อให้แม่ให้ลูกไว้ใช้นะครับ คุ้มนะไปบอกเลยว่าคุ้มนะครับ ให้เห็นว่าต่างอะไรกันบ้างนะ อะไรต่างบ้างเห็นไหมไฟหน้านะครับต่างไฟ daytime เห็นไหมไม่มีไฟตัดหมอกนี่แค่นี้ที่ต่างนะครับ แค่นี้ที่ต่างนะ แล้วก็เรื่องพวกระบบเบรกนะ แค่นั้นนะครับ ถ้าตัว Mid เนี่ยมันจะได้เป็นตัวดิสเบรกหน้าและหลังนะครับ แต่ถ้าเป็นตัว Entry เมื่อกี้มันได้แค่คู่หน้านะครับ ด้านในก็ได้เป็นเบาะหนังครับนี่ได้เบาะหนังนะ เบาะหนังมีจอให้ครบครับนี่มีจอให้ครบเนาะ แอร์เย็นปกตินะครับ สภาพเดิมๆนะครับแอร์เย็นเพราะมีจอมีกล้องให้ครบนะครับแล้วก็แอร์ออโต้ครับไม่150,000อ่ะสภาพนี้เอาไปครับคุ้มๆเลย ไม่150,000รถเดิมการันตีให้ครับโครงสร้างเกรด A สวยๆสนใจโทรเลยนะครับ 0947894848 ครับนี่คือ vios ตัวมิดนะครับ ปี 19 รถ 5 ปีเองนะครับสวยนะครับน่าใช้รถเดิมเครื่อง 1,500 อัตรากินน้ำมันนะครับหลายๆคนคงอยากจะรู้แหละว่ามันกินเท่าไหร่นะครับ20 กิโลลิตรนะครับ 17-20 ประมาณนี้นะครับ ขับแบบ smooth smooth นะขับแบบขับเป็นอ่ะจะขับแบบว่าซิ่งๆหน่อยก็อยู่ประมาณ16 10 17 ประมาณนั้นนะครับ มาต่ออีกคันนะครับสำหรับคันนี้จะเป็นตัวสีบรอนซ์ครับ สีนี้เหมาะมาก กับหน้าฝนนะครับสำหรับคนที่ไม่ต้องการดูแลเยอะนะครับ เวลาเลอะน้ำเลอะฝุ่นเลอะโคลนเลอะดินมันจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่นะครับดูแลง่าย และข้อดีอย่างคือนะครับสีอมตะนะใช้ไป7 ปี 8 ปีสีไม่เหลืองนะครับสีไม่หมองเรียกว่าก็สีนี้แหละครับ สีขาวต้องดูแลเยอะหน่อยขาวก็ดำเนาะแต่สีถ้าสีบรอนซ์เนี่ยจบเลยนะครับดูแลไม่ยาก ราคาดีด้วยนะครับคันนี้ราคาถูกกว่าสีขาวนะ10,000ถูกกว่า10,000นะครับค่างวดต่างกันอยู่ประมาณ200 300 200ประมาณนั้นนะครับ ก็ ค่างวดต่างกันแค่200นะครับ2คันนี้นะ200นะครับต่างกับคันนี้ประมาณ300ถึง400 บาท นะครับค่างวดต่างกันแค่นี้นะครับ ผ่อนเท่ากันนะครับผ่อนเท่ากันไม่ต่างกันเลยถ้าไม่ดาวก็พอๆกันนะ เลยผ่อนได้สูงสุด7 ปี 84 งวดนะครับมาดูกันคันนี้นะครับ ทะเบียน4167ครับราคา 369,000 ผ่อนออกใหม่ 700,000 วันนี้เหลือแค่ 369,000 นะครับ สีบรอนซ์สภาพเดิมครับไฟหน้าได้เป็นโปรเจคเตอร์เดิมๆมีไฟ daytime ให้ครบนะครับ กระจังหน้าเป็นสีดำเงาไฟตัดหมอกมีพร้อมฝากระโปรงเดิมบอดี้สวยนะครับ ปี 19 ไมล์ 147,000 โล ให้ดูสภาพก่อน นะครับ ให้ดูสภาพรอบรถก่อน นะครับ รถสวยโครงสร้างเดิมมีกล้องถอยให้พร้อมนะครับ เปิดฝาท้ายดูหน่อยนะครับ น็อตไม่ขยับเลยดูดิสภาพกริบเลยซีลต่างๆเดิมตะเข็บรอยต่อโครงสร้างเดิมๆบอดี้ด้านในคุณดูดิโคตรกว้างอ่ะเข้าไปนั่งเข้าไปนอนได้2คนเลยเนี่ยกระเป๋าเดินทางใส่ได้3ใบอ่ะ นะครับ สภาพเดิมสวยครับตัวถังบอดี้ทุกอย่างเดิมๆยางอะไหล่มีครบนะครับ แล้วก็ดูชุดตรงนี้นี่เห็นไหม เดิม นะครับ ซีลเดิมโรงงานครับ ตรวจสภาพให้พร้อมเนี่ยเห็นไหม กล้าเลยนะครับ เรียกว่ากล้าตรวจให้ดูเลยนะครับ ว่ารถเดิมไหม ใครชอบคันนี้อยากได้คันนี้เอาไปใช้โทรเลยครับ เบอร์ด้านล่างขวามืออันนี้นะครับ แต่ถามว่าอยากได้ถูกกว่านี้มีไหมนะครับ เป็นตัว J ธรรมดาธรรมดานะครับ เครื่องตัวเดียวกันต่างแค่ออปชันนะครับ มีตัว J 299,000 เป้มีให้นะครับ ถูกกว่านี้ประมาณ 40,000 50,000 โลอ่ะเป้มีให้ครบเลยนะ ชอบก็จัดครับประหยัดเทศอย่างเนาะอ่ะสนใจคันไหนโทรบอกเป้นะครับ เบอร์ 0947894848 ครับ ผ่อน 6,000 กว่าบาท 6,500 ถึง 7,000 อันนี้แบบฟรีดาวน์นะ ถ้าตัว E ก็ผ่อนประมาณ 6,000 นิดๆนะครับ จัดได้เลยนะครับ ติดต่อหาเป้นะครับ เบอร์ 094 นะครับ ID Line PAE_DIMOND ครับ มีให้ครบๆแบบนี้นะครับ ก็ถ้าเอา vios จัดได้เลยครับ เป้มีทั้งรถที่ขายนะ vios มี อัลติสก็มีนะครับ ทุกโฉมเลยนะครับเนี่ยไฮบริดมีครบหมด ให้ดูว่ารถมีทุกแบบนะครับ มีครบหมดเลยนะครับไอ้คันนู้น200,000กว่าบาท269,000ปี 15 ก็มีให้นะครับ สวยเดิมสภาพแบบนี้ใครหาอยู่ไม่ควรพลาดครับ วันนี้ฝากด้วยครับ กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ครับ จะได้ไม่พลาดรถสวยก่อนใครนะครับ วันนี้ไม่พร้อมวันหน้าจะพร้อมก็ได้ โทรมาปรึกษากันฟรีนะครับ เบอร์เป้นะ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้ทุกจังหวัดทั่วไทยวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านนะครับ บริการจัดไฟแนนซ์วิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะครับ ไม่ต้องห่วงเรื่องสัญญาเอกสารต่างๆนะครับ อนุมัติด่วน 30 นาทีรู้ผลเลยครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ